แต่จะเป็นภาพที่ ตรงข้ามกับธนบัตรครับของธนบัตร ใบนี้ เพื่อนๆวันนี้นำธนบัตรสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ มาให้ชมกันนะครับ วันนี้ผมจะ นำมาให้เพื่อนๆได้ชม รายละเอียดนะครับ ของธนบัตรใบนี้กัน มาเริ่มกันที่ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผินพระพักตร์เบื้องซ้ายนะครับที่เห็นอันนี้นะ ผินพระพักตร์เบื้องซ้าย ทรงพระองค์ในเครื่องแบบจอมทัพ แล้วไปที่ ซ้ายมือสุดกันนะครับ มาดูกันที่ จุดแรกก่อนก็เป็น พระครุฑ นะครับ พระครุฑผ่านะ มาดูลายเส้นของ พระครุฑผ่ากันนะครับพระครุฑ องค์พระครุฑ ก็จะเป็นลายเส้นสีน้ำตาลบางๆนะครับ ส่วนปีกก็จะออกสีน้ำตาล หนา ในช่วงขาจะเป็นสีเข้มนะครับ แล้วก็มีภาพหลังเป็นลายเส้น รายละเอียดสลับกันไปในสีโทนสีน้ำตาลนะครับ เราเลื่อนลงมานะครับตรง สีขาวๆนี่นะครับถ้าเรามองนี้เราจะเห็นภาพ บางๆนะครับในนี้จะเป็น ลายน้ำนะครับต้องใช้แสง ส่องดูนะครับก็จะเห็นในรายละเอียด ก็จะเห็นในรายละเอียดนะครับ เมื่อเอาแสงส่องนะครับเราจะเห็น พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับแต่จะเป็นภาพที่ ตรงข้ามกับบนธนบัตรนะครับ ผินพระพักตร์ ตรงกันข้ามกันนะครับ เดี๋ยวลองปิดแฟลชนะครับ เห็นภาพชัดขึ้นนะครับตรงนี้ นี่คือลายน้ำที่อยู่ข้างใน ต่อไปเรามาดูตรงกลางนะครับก่อนจะไปตรงกลางก็มาที่ หมวด นะครับเลขหมวดก็คือ 1A883 8819 นะครับ นี่คือเลขหมวด ครับแล้วก็ภาพหลังนะครับที่เป็นออกเป็น โทนสีน้ำตาลนะครับ อ่อนๆแล้วก็มี ลายเส้นนะครับเป็น ลายไทย อ่อนช้อยเป็นแบบช่อดอกไม้นะครับแล้วก็มีเส้นสลับ ลงมานะครับอยู่ด้านหลัง มาดูตัวหนังสือต่อนะครับก็จะเป็น ตัวหนังสือที่ระบุนะครับรัฐบาลไทย ธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้โดยตามกฎหมายนะครับ10 บาท นะครับนั่นคือมูลค่าของธนบัตร แล้วเลื่อยลงมาก็จะเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แล้วก็จะมาเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่ง ประเทศไทยนะครับ ก็จะมีลายเซ็นกำกับไว้ข้างล่างสุดก็จะเป็นลายไทยที่ มีความงดงามนะครับ ซึ่งสวยงามทีเดียวทีนี้ เราไปดูที่ ขวามือสุดกันบ้างนะครับ ขวามือสุด เลขไทยนะครับจะแบ่ง สีออกเป็น ด้านบนนะครับจะเป็นสีอ่อนๆนะครับข้างล่างก็จะเข้มนะครับเป็นสีน้ำตาลเข้มแล้วก็มีภาพหลังเป็น ลายไทยนะครับ ลงมาก็จะเป็น พระแสงจักร นะครับเลื่อนลงมา เรื่อยๆนะครับ มาอยู่ที่ด้านล่างนี้นะครับก็จะเป็น เลขหมวดที่เป็นเลขไทยนะครับ1คควาย883 8819แล้วก็มีมูลค่าระบุไว้นะครับเป็นเลขสากลนะครับ10 บาท นี่ก็คือด้าน หน้าของธนบัตรนะครับ ต่อไปเราไปดูด้านหลังกันครับ อันนี้ครับด้านหลังของธนบัตร ใบนี้ เรามาเริ่มกันที่ นะครับ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระ จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะครับ พระปิยมหาราช พระบรมรูปทรงม้านะครับ ที่ พระลานด้าน พระราชวังดุสิต อันนี้ครับ เดี๋ยวผมลองขยายให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับลายเส้น อันนี้นะครับ เจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงม้านะครับ ต่อไปเราไปดูด้านซ้ายมือสุดกันครับ ซ้ายมือสุด ก็จะเป็น เลขไทยนะครับที่แบ่ง โทนสีไว้นะครับ เข้มอยู่ด้านบนด้านล่างแล้วตรงกลางเป็นสีอ่อนนะครับแล้วก็จะมี พระแสงจักรเลื่อนลงมานะครับ ภาพหลังก็จะเป็นลายไทย มาด้านล่างสุด ก็จะเป็นเลขสากลนะครับระบุมูลค่าของธนบัตรไว้นะครับ ขยับมานิดหนึ่งก็จะเป็นลายไทยที่มีความอ่อนช้อยสวยงามนะครับ ต่อไปเราไปที่ขวามือสุดนะครับของด้านหลัง ขวามือสุดด้านหลังเนี่ย ก็จะเป็น พระครุฑนะครับ พระครุฑผ่าที่ มีสีที่แตกต่างจากด้านหน้านะครับ แล้วก็มีลายไทย ผ่านลงมาตรงนี้ก็เป็นลายน้ำนะครับซึ่งเมื่อกี้เราได้ดูกันไปแล้วนะครับ แล้วก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็น ลายสีน้ำตาลอ่อนนะครับแล้วก็จะมา กันที่เลขไทยนะครับที่ระบุเป็นมูลค่า10 บาทเอาไว้นะครับ ครับและนี่ก็คือ รายละเอียดนะครับของธนบัตรทั้งด้านหน้าด้านหลัง นี่ก็คือรายละเอียดนะครับ ของธนบัตรนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ ของธนบัตร สมัยรัชกาลที่ 9 นะครับฉบับนี้เป็น แบบที่ 12 นะครับ แบบที่ 12 ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยได้พิมพ์และ นำมาใช้นะครับเมื่อ 44 ปีที่แล้วนะ ก็ได้นำมาให้เพื่อนได้ ชมกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกด ไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ